สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีนะครับ กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาทีนะครับ กับช่องลงเป็นยิงของผม ในแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ สกอร์สูงแรก ท่านใดที่สนใจรับฟังบทวิเคราะห์นะครับในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ลองแอดไลน์สอบถามกันได้ที่ Line @45over ที่เดียวเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เปิดเป็นสาธารณะอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากผมนั้นยังไม่มีตารางขึ้นชาร์ตตารางคะแนนใหญ่นะครับ ก็สนใจนะครับลองแอดไลน์สอบถามกันได้ที่ Line @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มนะครับก็เรียกว่าจะมีตัว double VVIP ให้เน้นๆวันละ 2-3 คู่ เมื่อวานก็มีให้ 3 คู่นะครับ เบอร์ 1 นั้นเป็นฟุตบอล สกอตแลนด์ครับนะคู่ฟันเคิร์กก็เรียกว่ายิงครึ่งแรกถึง 4 ประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันไปรวมทั้งเบอร์ 2 เบอร์ 3 นะก็มาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้ แล้วก็ผลงานของทีมเสือที่ส่งบอลเข้าแข่งขันนั้นบนชาร์ตใหญ่ก็เรียกว่า win กันทั้งตารางนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของกลุ่ม นะครับ ก็ตามตารางภาพข้างบนนะครับ ก็ผลงานก็นะครับตามภาพเลยนะครับ สนใจนะครับเข้ากลุ่มรับทัศนะฟุตบอลดีๆ เอาไว้ลงทุนก่อนใครครับ แอดไลน์สอบถามกันได้ที่ Line @45over ที่เดียวเท่านั้น กลุ่มเรานั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บพนันใดๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพียงวันละ 10 บาทต่อวันนะครับ สนใจก็ลองแอดไลน์สอบถามกันดูครับที่ Line @45over ที่เดียวเท่านั้น ส่วนคู่ของผมเมื่อวานนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างFK บูลด็อกพบกับ SJK เฮลซิงกิคู่นี้ก็ แม้จะยิงเร็วนะครับยิงนาทีที่ 5 แต่ว่าราคานั้นเปิดมาไม่แพงนะครับ เปิดมาที่ 1 ลูกนะครับ สามารถกดทำกำไรกันได้ ซึ่งก็ปรากฏว่า SJK เฮลซิงกินั้นยิงครึ่งแรกถึง 3 ประตูนะครับ ใครที่ติดตามในคู่ของผมก็น่าจะทำกำไรกันได้อีกเช่นกันนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวไปว่ากันต่อครับ ผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ VIP ในแนวทางสกอร์สูงแรกผมอีกเช่นเคยนะครับเป็นฟุตบอลบราซิลนะครับยูทลีกนะครับตีเวลาตี 1คู่ระหว่างพามารัตเยาวชนพบกับ CR ฟาบิงโก RJ เยาวชน คู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคานะครับ ก็เป็นราคาปปนะครับที่เข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่2อีกเช่นเคย แล้วก็มีเกมรุกดีทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพามารัตเองหรือว่าฟามิงโกเองนะมีเกมรุกที่ ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ ซึ่ง เมื่อบวกกับราคาปปนะครับเป็นราคาบอลสามหน้าอยู่แล้ว ผมมองว่าคู่นี้จะสามารถเกิดประตูได้จากทั้งสองฝั่ง เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ ตารางคะแนนนะครับทั้ง2ทีมก็ต้องบอกว่าเพิ่งแข่งมานะครับ เพียง4นัดเองนะครับพามารัตนั้นอยู่อันดับที่4นะครับแข่ง4นัดเนี่ยชนะ3เสมอ1ยังไม่แพ้มีประตูได้เสียบวก4คะแนน4ลูกนะครับเก็บได้10คะแนนซึ่งถ้าชนะวันนี้ก็จะมี13แต้มนะครับก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับ ทันทีนะครับถ้าวอต โกดากาม่านะครับไม่ชนะโบตาฟูโกไม่ชนะซาเปโลไม่ชนะแน่นอนครับนะพามารัตก็ถ้าชนะวันนี้มีแต้มเป็น13คะแนนขึ้นเป็นจ่าฝูงเดี่ยวชั่วคราวแน่นอน ส่วน นะครับฟลาเมงโกอาเจเยาวชนนะครับก็แข่งมา4นัดเช่นเดียวกันชนะ3เสมอ0แพ้1มีประตูได้เสียบวก4ประตูเช่นกันมี9คะแนนนะครับมีคะแนนน้อยกว่าพามารัตอยู่เพียงแต้มเดียวซึ่งถ้าชนะได้ในวันนี้จะมีแต้มเป็น12คะแนนนะครับก็จะไปเท่ากับซาเปโลเลยทีเดียวทีมอันดับหนึ่งก็เป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆของฟลาเมงโก้นะ ก็คือสังเกตดูทั้ง2ทีมนะครับมีประตูได้เสียบวก4เท่ากันนะครับเกมรุกนั้นยอดเยี่ยมทั้ง2ทีมนะครับ ส่วนนะครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับก็ปรากฏว่าพาเมรัสนะครับชนะ2แล้วก็แพ้ไป3ไม่มีจบเสมอนะครับคู่นี้ก็การันตีการมีสกอร์แน่นอนนะครับก็มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก3โทษทีครับ4จาก5เกมนะครับจบสูงเต็ม 2.5 3 จาก5เกมจบ2ประตูขึ้นไปนะครับก็เป็น3จาก5เกม ผลงานเมื่อพบกันก็ปรากฏว่าเป็นทีมเยือนอย่างฟลาเมงโก้นั้นทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนนะครับผลงาน5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านพาเมรัสนะครับ5นัดหลังสุด ชนะ3แล้วก็เสมอไป2มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก4จาก5เกมจบสูงเต็ม 2.5 นะครับ2จาก5เกมแล้วก็จบ2ประตูขึ้นไป4จาก5เกมเกมรุกของพาเมรัสนั้นยิงมา5นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็มีเสียประตู4จาก5นัดนะเกมรุกนั้นยอดเยี่ยมครับยิงมา5นัดติดต่อกันแต่เกมรับก็พอมีช่องว่างให้เจาะอยู่บ้างนะครับเพราะเสียมา4จาก5เกมนะมีนัด ที่ชนะบาเฮีย 1-0 เท่านั้นที่ไม่เสียประตูนะครับ ส่วนนะครับฟลาเมงโก้เยาวชนนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ4เสมอ0แล้วก็แพ้ไป1มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก5จาก5เกม 100% จบสูงเต็ม 2.5 5จาก5เกม 100% ก็ต้องบอกว่านะครับฟลาเมงโก้ทีมเยือนเนี่ยเป็นทีมชวนทะเลาะเลยทีเดียวสังเกตดูนั้นยิงประตูมา5นัดติดต่อกันแล้วก็เสียประตูมา5นัดติดต่อกันนะครับเพิ่งมาแพ้นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้กับเกมิโอเยาวชนไป 1-2 นะครับแต่ก็ยังมียิงได้นะครับเนี่ยฮะดูสถิติเลยครับฟลาเมงโก้นั้นนะยิงมา5นัดติดต่อกันแล้วก็เสียมา5นัดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องยิงประตูนะครับนะทั้ง2ทีมเนี่ย5นัดหลังสุดนะครับพาเมรัสยิงไป8คิดเฉลี่ย 1.6 ต่อเกม เกมรับเสียไป4ประตูคิดเฉลี่ย 0.8 ต่อเกมนะครับ ส่วน CR Flamengo นะครับ5นัดหลังสุดยิงไป11ประตูคิดเฉลี่ย 2.2 ต่อเกมนะครับส่วนเกมรับเสียไป6ประตูคิดเฉลี่ย 1.2 ต่อเกมนะก็ตรงนี้ฮะดูตรงเกมรุกนะทั้งคู่นั้นเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่นะมีอัตราการยิงประตูที่ใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องเหรียญราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งนะครับจ่ายฝั่งสูง 0.90 จ่ายฝั่งต่ำ 0.90 เช่นเดียวกัน ส่วนปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ที่ 2.5 เช่นเดิมนะครับจ่ายฝั่งสูงเนี่ยอาจจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 1.03 แล้วก็ไปจ่ายฝั่งต่ำลดลงนะครับ 0.8 0.78 นะครับ ส่วนเรื่องราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.70 จ่ายให้กับทีมเยือน 1.10 ปัจจุบันไหลขึ้นไปที่ปปนะครับแล้วก็จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.90 จ่ายให้กับทีมเยือน 0.90 นะครับราคาเริ่มเอ็นเอียงไปทางนะครับพามารัตเจ้าบ้านเล็กน้อยนะเพราะมองเจ้ามองว่าพามารัตนั้นเล่นในบ้านอาจจะได้เปรียบนะครับ ส่วนเรื่องราคาพูนะครับเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.25 และถ้าเสมอกันจ่าย 3.50 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 2.63 ส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าเขาตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 ในเหรียญราคาปปนะครับนะฮะราคาตัวนี้ไหลมาที่ปปนะครับสอดคล้องกันบอก ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.10 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.50 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 2.90 นะครับเจ้าเริ่มให้ความสำคัญไปที่พาเมรัสเยาวชนนะครับ แต่ราคาปปนั้นผมก็มองว่าเป็นราคาบอล3หน้าอยู่ดีนะครับ แต่เจ้ามองว่าวันนี้พาเมรัสนั้นจะบุกเข้าใส่นะครับอาศัยความได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแล้วก็นะเกมลุกที่ใช้ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าบุกเพลินๆก็อาจโดนฟลาเมงโก้นั้นสวนได้เช่นกันนะครับเพราะตามสถิติที่เจาะมานั้นฟลาเมงโก้ก็เป็นบอลเกมลุกนะบอลชวนทะเลาะเลยฮะนี่ฮะตามสถิตินี้มียิงได้แล้วก็เสียประตูเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าคู่นี้ จะ เสมอกันแบบมีสกอร์ 1-1 เป็นอย่างน้อยลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่งหรืออาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ 2-1 ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว VIP สูงแรกเสือฮอตวันนี้ไปฟุตบอล บราซิลยูทลีกเตะเวลา ตี 1 ตรงนะครับคู่ระหว่างพามารัตเยาวชนพบกับ CR Flamengo RJ เยาวชนนะครับไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับคู่นี้นะครับ รอราคาในการเข้าทำ1ลูกนะครับหรือ 0.75 ลงมาผมไปเช็คมาแล้วครับครึ่งแรกเปิดมาที่สูง1ลูกเท่านั้นเองสามารถกดไว้ได้เลยนะครับ นะหรือไม้2ก็ 0.75 หรือไปรอกด 0.5 เลยก็ได้ครับนะถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเช่นเคยสวัสดีครับ